ช่วงนี้เอวไม่ค่อยดี <laughs> มีผลกระทบกระเทือน ทำแรงออกแรงไม่ได้ เนี่ยดูมะพร้าวเต็มต้นเลยไม่มีปัญญากิน วันนี้ไม่ค่อยมีลม ขี้เมฆเต็มฟ้า ทุ่งมันก่ออบอ้าว เรื่องหินเฉาไปแล้ว สายหลวงคงจะประลดสุดท้าย เนี่ยหมดไปแล้วนี่เฉาไปแล้ว เหมือนกับคนชรา เหมือนกับผู้ถ่ายนี่แหละ เกิดมาแล้วก็ งอกงาม อยู่ชั่วประเดี๋ยวประดาว เสร็จแล้วก็ร่วงโรยไป สวัสดีวันอาทิตย์ ไปเที่ยวที่ไหนบ้างเด็กๆ ใครอยากกินมะพร้าวลงมากิน มีไม้สอยอยู่ มีที่เกี่ยวอยู่ แต่ผู้เฒ่าไม่มีปัญญาเอามะพร้าวลงกินแล้วปลูกไว้ นี่ เอามาจากบ้านแม่หนิงนี่มันติดกระถางมาเนี่ย อินทผลัม ทำท่าจะงามอยู่ เมื่อวานนี้ว่าจะเอาปุ๋ยใส่ก็ยังไม่มีปัญญาอยู่ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยใส่ในหน้าฝนนี่แหละ